ก็ขณะนี้อยู่ที่น้ำตกโตนงาช้างนะ FC ก็เล่นประมาณสักชั่วโมงได้นะ FC ก็สังเกตจากข้างหน้านะ ก่อนที่เข้ามาจะมีฝนนะ ฝนกำลังเข้ามา ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากเล่นน้ำก็จะมีน้ำไหลป่าออกมานะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะ ช่วยกันดูแลนะ ลูกหลานของท่านนะ นี่คือใต้สะพานนะ ที่มีปลาอยู่นะครับ เห็นว่าบริเวณที่ตรงนี้นะจะมีคันนบกัน เอาลูกหินตั้งเอาไว้กักเก็บน้ำเอาไว้นะฮะ ฉัน แล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งนี้หายหมดแล้วครับ แต่ว่ายังอยู่ข้างล่างนะครับ โดยน้ำป่ามาจากฝั่งนู้นนะฮะ ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 นะ ลงมาเรื่อยๆ นะครับ 6 7 8 9 ลงมานะ ลงมาข้างล่างนี่ชั้นสุดท้าย ก็ช่วยกันเตือนด้วยนะ ลูกหลานให้ลุกขึ้นจากน้ำนะ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ของธรรมชาตินะ นี่บริเวณนี้ฮะ นี่ทุกคนก็ลงมาเล่นครับ ดูปลากันอยู่นะฮะ ก็สังเกตว่าน้ำมาเยอะนะ ก็ลุกขึ้นกัน ช่วยกันเตือนนะครับ นี่ ข้างล่างคงจะเตือนกันหมดแล้วนะฮะ นี่ความสวยงามบนแห่งนี้ก็มีความสวยงามกันด้วยนะ น้ำตกโตนงาช้างของเรา แล้วก็เสียวๆ นะ แต่ว่ามาดูข้าง